จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ หลายคนก็จะมีอาการเริ่มจากอาการวูบก่อน ทีนี้เรามาดูจริงๆว่านอกจากแผ่นดินไหวอะค่ะ อาการวูบจริงๆเนี่ยมันเกิดจากอะไร ซึ่งจริงๆส่วนใหญ่การที่ความดันของคนเราอะค่ะ มันตกกระทันหันจากกิจกรรมของเราอะไรก็ตามแต่ที่เปลี่ยนท่าไวหรือว่าเราใช้แรงเยอะ นั่นหมายความว่าเลือดจะเข้าสู่หัวใจเราอะลดลง ส่งผลทำให้หัวใจเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะบีบเลือดนะคะ ขึ้นไปเลี้ยงสมองได้ทัน มันก็เลยทำให้ความดันตกนั่นเอง ก็เลยเป็นสาเหตุของอาการหน้ามืดหรือว่าวูบนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็จะถามว่าแล้วพอหน้าวูบอะเราจะต้องทำอะไรก่อน ขณะที่เรากำลังลุกนั่งหรือว่านอนไวเนี่ย ให้เราลองไขว้ขาแล้วก็เกร็งดูค่ะ จะทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนขึ้นไปเลี้ยงสมองได้ทัน หรือบางคนเนี่ยอาจจะหน้ามืดขณะที่เราเบ่งอึอยู่ก็ได้ แนะนำว่าอย่าพยายามเบ่งแรงนะคะ ค่อยๆปล่อยให้ใจสบายนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยได้ปรับตัวด้วย ส่วนผู้ชายนะคะ ถ้ายืนฉี่แล้วรู้สึกหน้ามืดก็แนะนำให้นั่งฉี่ดีกว่า สุดท้ายนี้แล้วค่ะ เหตุการณ์ที่คนเนี่ยส่วนใหญ่จะหน้ามืดก็คือใบทวงหนี้หรือว่าบิลต่างๆนั่นเอง ก็ลองให้จิบน้ำหายใจเข้าออกลึกๆทำใจให้สบายนะคะ เป็นหนี้ก็ต้องจ่ายบ๊ายบายค่ะ